สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกับเดิมครับวันนี้ทางกุนซือแมวครับก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมนะก็หยิบมาสี่คู่ครับนะเป็นคู่ใหญ่ๆประจำค่ำคืนนี้ครับเอามาฝากกันกับหน้าช่องทาง YouTube ครับก่อนอื่นครับนะก็มาดูผลงานเมื่อคืนก่อนครับตัวเต็ง วี พี ของทางกุนซือแมวครับนะก็ทำเงินไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็สามารถแก้แค้นได้สำเร็จนะครับนะสามารถเรียกทุนคืนได้ครับก็ให้คู่โรม่าไปครับนะที่ราคาปปครับคู่นี้ก็จบไปที่โรม่าครับเฉือนชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ ครับก็กินเต็มไปครับนะก็ขอแสดงความดีกับสมาชิกในกลุ่มกันด้วยครับส่วนตัวสเต็ปสามนะครับน่าน่าเสียดายครับตายตัวเดียวครับนะทางยูเว่ครับนะเปิดบ้านเสมอทางเซบีย่าไปครับเสียดายสุดๆครับไม่งั้นนะต้องบอกว่าเข้าทั้งสเต็ปสามแล้วก็ตัวเต็งนะครับนะก็พอได้ค่าข้าวหนักๆเลยครับดีนะครับทางสเต็ปสามครับพลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ครับนะในกลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวกุนซือแมวจัดให้เน้นๆเหมือนเดิมครับนะสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์บอลกันครับหรืออยากได้ตัว วี พี แล้วก็กลุ่ม วี พี ครับนะตอนนี้ครับของทางกุนซือแมวนะเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายกติกาการเข้าครับมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับเพียงแค่เล่นเว็บเดียวทางกุนซือแมวเท่านั้นนะก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับทางกุนซือแมวครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนอะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกันเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนที่สนใจครับเดี๋ยวทางกุนซือแมวนะก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ด้านล่างครับทางกุนซือแมวปักหมุดไว้เรียบร้อยครับเป็น แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้านะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้าครับหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้เลยนะครับนะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางกุนซือแมวก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันเลยครับนะก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะเตรียมเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันครับคู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันในช่วงเวลาสามทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ครับนะเจอกันสิบครั้งหลังสุดครับทางแมนยูเอาชนะได้ห้าครับนะทางวูฟแฮมตันเอาชนะได้สองครับแล้วก็เสมอกันมาที่สามครั้งด้วยกันนะครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นในปีที่แล้วครับในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับก็เป็นทางด้านของแมนยูนะครับนะที่สามารถบุกไปเฉือนชนะทางวูฟแฮมตันได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผลงานของพวกเขาครับสิบนัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งเสมอไปสามครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสามครั้งด้วยกันครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับนะก็มีเสมอสองนัดนะครับนัดที่เสมอก็มีบุกมาเสมอกับไบรตันครับที่ ศูนย์ศูนย์ เป็นบอล เอฟ เอ ครับครับแล้วก็บุกไปเสมอกับสเปอร์ที่ สองสองครับนะเป็นบอลในลีกตัวเองครับแล้วก็นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปที่ หนึ่งศูนย์ ครับอีกสองนัดนะครับนะก็แพ้ครับก็มีแพ้ให้กับไบรตัน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็บุกไปแพ้ให้เวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ นะครับต้องบอกว่าแมนยูครับนะแพ้มาสองนัดติดต่อกันแล้วครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับสิบนัดหลังสุดนะครับนะสามารถเก็บชัยได้ถึงแปดนัดครับเสมอไปสองนัดนะครับแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะต้องบอกว่าทางแมนยูครับในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งมากครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็เป็นบอลในลีกตัวเองครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางแอสตันวิลล่าได้ที่ หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางด้านของการลงทุนนะครับนะห้านัดหลังสุดของทางแมนยูครับเฉพาะเกมในบ้านนะครับนะก็สามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับเจ๊าไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็เสียแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับต้องบอกว่าผลงานในการลงทุนของทางแมนยูครับในบ้านนะครับนะค่อนข้างทำเงินได้ดีเลยครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของทีมเยือนกันบ้างครับอย่างวูฟแฮมป์ตันนะครับผลงานของพวกเขาครับนะสิบนัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้ห้านัดเสมอไปหนึ่งนัดครับแล้วก็แพ้ไปสี่นัดด้วยกันนะครับนะนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นเกมในลีกตัวเองนะก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางด้านของการลงทุนของพวกเขาครับนะห้านัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันนะครับนะส่วนทางด้านของผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับสิบนัดหลังสุดทุกฤดูกาลนะครับนะก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งครั้งเสมอไปสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงห้าครั้งด้วยกันครับนัดล่าสุดนะครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็บุกไปแพ้ให้กับไบรตันนะครับนะถึง หกศูนย์ ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าเกมเยือนของทางวูฟแฮมป์ตันนะครับนะไม่ค่อยดีเลยครับในการลงทุนของพวกเขาครับนะห้านัดหลังสุดนะครับเฉพาะเกมเยือนครับไม่สามารถทำตังค์ได้เลยนะเสียไปถึงห้านัดด้วยกันครับต้องบอกว่าเกมเยือนของวูฟนะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนครับตอนนี้แมนยูครับพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ครับนะแข่งไปสามสิบสี่นัดครับชนะไปสิบเก้าเสมอไปหกแล้วก็แพ้ไปถึงเก้าเกมครับได้มาสี่สิบเก้าเสียไปสี่ สี่สิบเอ็ดนะครับนะมีอยู่หกสิบสามคะแนนด้วยกันครับส่วนทางด้านวูฟแฮมป์ตันครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับนะแข่งไปสามสิบห้านัดชนะไปสิบเอ็ดเสมอไปเจ็ดแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเจ็ดเกมครับได้มาสามสิบเสียไปถึงห้าสิบประตูครับนะมีอยู่สี่สิบคะแนนนะครับตอนนี้ครับนะทางวูฟแฮมป์ตันครับก็นำทีมในโซนตกชั้นอย่างเลสเตอร์ครับอยู่ที่สิบคะแนนนะครับต้องบอกว่าทางวูฟแฮมป์ตันครับถ้านัดนี้พวกเขาแพ้ครับนะก็ยังปลอดภัยอยู่ครับเพราะนำเลสเตอร์ครับนะในพื้นที่สีแดงครับถึงสิบแต้มด้วยกันนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับวันนี้ก็ทางอีริกเทนฮากครับก็จะไม่สามารถใช้งานอย่างสกอตแม็กทอมิเน่ได้ครับนะแล้วก็จะมีอย่างกองหลังราฟาเอลวารานครับกับลิซันโดมาร์ติเนสนะครับนะเป็นสองตัวหลักของทีมครับที่จะไม่สามารถใช้งานได้ครับส่วนทางด้านของวูฟแฮมป์ตันครับก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสามคนนะครับตัวหลักๆนะครับน่าจะเป็นอย่างซิกินโยครับนะกับบูบาก้าตาโอเล่นะครับนะตัวเก่งของทีมครับที่จะไม่สามารถใช้งานในค่ำคืนนี้ได้ครับส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นนะครับนะที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับทางแมนยูครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับเป็นดาบิด เดเคอาร์นะครับนะกองหลังสี่ตัววันนี้ครับทางแบ็กซ้ายครับจะเป็นดาโลครับแบ็กขวาจะเป็นวานบิสซาก้านะครับส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับนะจะเป็นลุคชอครับนะคู่กับลินเดเลฟนะครับส่วนกองกลางสองตัวนี้ครับนะจะเป็นอย่างคริสเตียนอิเล็กเซนนะครับนะคู่กับคาเซเมโลครับส่วนทางด้านตัวรุกสามตัวครับนะก็จะมีอย่างจารอนซันโชครับอยู่ทางซ้ายครับนะแอนโทนีอยู่ทางขวาครับแล้วก็เป็นอย่างบูโน่เฟร์นันเดสครับกัปตันทีมของทีมนะครับนะคอยสร้างสรรค์เกมขึ้นไปครับส่วนกองหน้าเป้าวันนี้ครับนะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ส่วนด้านของวูฟแฮมตันครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นโจเซชานะครับกองหลังสี่ตัววันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับจะเป็นอย่างเซเมโดครับทางแบ็คซ้ายจะเป็นโกเมสนะครับคู่เซนแบ็ควันนี้ครับน่าจะเป็นดาวสันนะครับนะคู่กับคิวแมนนะครับส่วนด้านกองกลางสี่ตัวนี้ครับทางปีกขวาครับน่าจะเป็นนูเนสครับทางปีกซ้ายจะเป็นอย่างเนโต้ครับนะส่วนคู่กลางครับจะเป็นอย่างเลมิน่านะครับนะคู่กับลูเบนเดเวสนะครับกัปตันทีมตัวเก่งนะครับแล้วก็กองหน้าวันนี้ครับน่าจะเป็นคูน่าครับนะคู่กับเทียโก้คอสตานะครับคอยไล่ข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาแฮนดิแคปนะครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับเป็นราคากลางนะครับอาจจะไหลถึงลูกครึ่งเลยนะครับนะส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามด้วยกันครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก เท่าครับเสมอกันอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสอง เท่าแล้วครับนะส่วนทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสี่ เท่าครับต้องบอกว่าทางแมนยูครับนะโอกาสที่จะชนะครับทางด้านวูฟแฮมตันนะครับสูงถึงห้าเท่าด้วยกันนะครับดูจากราคาที่เปิดมาวันนี้ครับนะส่วนตัวทางกุนซือแมวครับดูว่าสูงไปนิดนะครับนะเนื่องจากทางแมนยูครับยังหาชัยชนะไม่เจอครับนะสองนัดหลังสุดครับก็ไม่สามารถทำเงินได้ครับแต่ว่านะครับนะสถิติในการเล่นในบ้านของพวกเขาครับต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะสิบนัดหลังสุดนะครับของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการชนะถึงแปดเกมนะแล้วก็เสมอไปสองเกมด้วยกันครับ Head to Head ของคู่นี้ครับนะที่พบกันนะครับห้านัดหลังสุดครับก็เป็นทางด้านของแมนยูนะที่สามารถเอาชนะได้ถึงสี่ครั้งครับทางวูฟเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวครับบวกกับทางวูฟแฮมตันนะครับนะที่ผลงานในเกมเยือนของพวกเขาครับไม่ดีด้วยครับนะห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับนะเสมอได้แค่นัดเดียวนอกนั้นแพ้รวดนะครับในการลงทุนของพวกเขาครับนะในเกมเยือนครับก็ห้านัดแล้วนะครับนะที่ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับดูแล้ววันนี้ครับด้วยจากผลงานนะครับนะ Head to Head ที่เจอกันครับผมดูว่าทางแมนยูครับนะเหนือกว่าทางวูฟแฮมตันทุกมุมครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางวูฟแฮมตันครับจะต้านได้นานแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับวันนี้ครับผมขอต่อไปทางด้านของแมนยูครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองครับนะก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของเชลซีครับนะเต็มเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับนะต้อนรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้ครับนะก็จะทำการแข่งขันกันนะครับในช่วงเวลาสามทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่ก่อนครับนะเจอกันห้าครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของเชลซีครับเอาชนะได้ถึงสี่ครั้งครับแล้วก็เสมอไปครั้งด้วยกันนะครับต้องบอกว่าทางเชลซีครับนะไม่แพ้ให้ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยครับล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นเกมในลีกพรีเมียร์ลีกนะครับนะก็เป็นทางด้านของเชลซีครับที่บุกไปเสมอกับฟอเรสต์มาที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับผลงานของพวกเขาครับนะสิบนัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยชนะได้หนึ่งครั้งนะครับเสมอไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันนะครับนะ ห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับนะก็แพ้ไปถึงสี่ครั้งนะครับแล้วก็ชนะได้แค่ครั้งเดียวครับนะก็เป็นการเปิดบ้านแพ้ให้กับไบรตันครับที่ หนึ่งสอง นะครับนะเป็นเกมลีกนะครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับมาดริดนะครับนะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปอีกครับนะที่ สองศูนย์ นะครับแล้วก็อีกนัดนะครับนะก็บุกไปแพ้ให้อาร์เซนอลมาครับที่ สามหนึ่ง นะครับเป็นเกมในลีกนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับทางเชลซีก็สามารถปลดล็อกได้ครับที่สามารถบุกไปชนะบอร์นมัธได้ถึงถิ่นนะครับนะที่ สามหนึ่ง ครับส่วนทางด้านผลงานครับนะเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกรายการเลยครับนะก็สามารถเก็บชัยได้สองครั้ง เสมอไป สาม ครั้งครับแล้วก็แพ้ไปถึง ห้า เกมด้วยกันครับนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับนะก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปที่ สองศูนย์ นะครับในการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมในบ้านครับต้องบอกว่าหกนัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่สามารถทำเงินได้เลยครับนะต้องบอกว่าเชลซีครับตอนนี้ครับเป็นทีมหนึ่งนะที่ไม่น่าลงทุนนะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะของทีมเยือนอย่างฟอเรสครับผลงานของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับนะก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดครับแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับนะก็สามารถเก็บชัยสองนัดครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับเกมที่แพ้ก็เปิดบ้านแพ้ให้แมนยูไป สองศูนย์ ครับบุกไปแพ้ให้ลิเวอร์พูลที่ สามสอง แล้วก็บุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดที่ สองหนึ่ง ครับก็ส่วนนัดที่พวกเขาชนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะไบรตันที่ สามหนึ่ง แล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ครับนะที่ สี่สาม แบบสุดมันเลยครับ ส่วนทางด้านของการลงทุนของพวกเขาครับห้านัดหลังสุดนะครับนะก็สามารถทำเงินได้สามครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันนะครับนะส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับนะก็ยังหาชัยชนะไม่เจอครับแพ้ไปถึงเก้าเกมด้วยกันนะครับนะก็เสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดนะครับนะก็บุกไปแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดมาที่ สองหนึ่งครับส่วนในการลงทุนนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดนะครับนะทำเงินได้เพียงครั้งเดียวครับแล้วก็เสียไปถึงสี่ครั้งด้วยกันครับนะต้องบอกว่าแย่พอๆกับทางเชลซีเลยครับนะในเรื่องของการลงทุนนะครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนครับตอนนี้เชลซีครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับแข่งไปสามสิบสี่นัดชนะไปสิบเอ็ดเสมอไปเก้าแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสี่เกมด้วยกันครับได้มาสามสิบสี่ครับน่าเสียไปถึงสามสิบเก้าลูกครับมีอยู่สี่สิบสองคะแนนครับส่วนทางด้านของ Nottingham Forest ครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบหกครับนะแข่งไปสามสิบห้านัดชนะไปแปดเสมอไปเก้าครับแล้วก็แพ้ไปถึงสิบแปดเกมครับได้มาสามสิบสี่เสียไปหกสิบห้าด้วยกันครับนะมีสามสิบสามคะแนนครับตอนนี้ทาง Forest ครับนะก็นำในพื้นที่สีแดงนะครับอยู่แค่สามแต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมวันนี้ครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างเชลซีก่อนครับตอนนี้ทางเชลซีครับนะก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับหลักๆก็เป็นอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าครับนะมาร์โคคูเรล่าครับแล้วก็อย่างดาริลูคูลิบาลีครับนะก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับทั้งสามตัวนะที่จะไม่สามารถใช้งานได้ครับส่วนทางด้านของฟอร์เรสครับตัวบาดเจ็บนะครับนะก็เพียบเลยครับนะเยอะกว่าทางด้านเชลซีด้วยครับตัวหลักๆนะครับนะก็เป็นอย่างเนโก้วิลเลียมนะครับนะมีโอมาริชาร์ดนะครับแล้วก็สกอตแมคเคนนาครับนะที่มีการบาดเจ็บที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนทางด้านของ line-up นะครับนะแล้วก็ระบบการเล่นในค่ำคืนนี้ครับที่คาดว่าทั้งสองทีมนะครับจะจัดลงมาครับทางด้านของเชลซีครับเฮดโค้ชอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้สามตัวครับนะก็จะเป็นอย่างเกป้าครับกองหลังสี่ตัวนี้ครับทางแบ็กซ้ายครับนะจะเป็นอย่างอลิสเกวต้าครับนะทางแบ็กขวาจะเป็นอย่างชาโลบาครับคู่เซนเตอร์แบ็กครับนะจะเป็นอย่างเทียโกซิวาครับนะคู่กับบาไดอาซิเลนะครับนะส่วนด้านกลางสามตัววันนี้ครับก็จะมีอย่างกาลาเกอร์ครับนะก็มีอย่างเอนโซเฟร์นันเดสครับแล้วก็กองเต้นะครับส่วนทางด้านของแดนหน้าสามตัววันนี้ครับนะก็เป็นอย่างคายฮาวเวตครับแล้วก็จะมีอย่างลาฮิมสเตอร์ลิงครับอีกคนก็เป็นอย่างมาเดเก้ครับนะเป็นสามประสานคอยไล่ขายในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านของฟอเรสครับวันนี้คาดว่าครับเฮดโค้ชอย่างสตีฟคูเปอร์ครับเตรียมจัดบทมาแบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นนาบาสนะครับกองหลังสี่ตัววันนี้ครับทางแบ็คขวาครับน่าจะเป็นอย่างโอริเยครับทางแบ็คซ้ายเป็นอย่างโรติครับคู่เซนแบ็ควันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างเฟลิเป้ครับนะคู่กับนีอาอาเต้นะครับส่วนทางด้านแดนกลางสามตัวนี้ครับนะก็จะมีอย่างแมงกาล่าครับไลอันเยสแล้วก็ดานิโลครับนะส่วนวันนี้ครับกองหน้าสามตัวครับหน้าต่ำจะเป็นอย่างกิฟไว้ครับกองหน้าคู่ครับนะก็เป็นอย่างอโวนิยีครับคู่กับเบรนาร์ดจอห์นสันนะครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับเปิดมาต่อที่หนึ่งลูกครับนะอาจจะไหลถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำนี้ครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับทางด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านอย่างเชลซีชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เท่าครับส่วนราคาสองครับให้ทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสอง เท่าครับต้องบอกว่าโอกาสที่เชลซีครับนะจะชนะทางฟอเรสต์นะครับสูงถึงสามเท่าด้วยกันเลยครับดูจากราคาที่ออกมาครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างวัดใจเลยครับนะเพราะทั้งผลงานทั้งสองทีมนะครับนะแย่พอๆกันครับทางเชลซีจะดูดีกว่านิดหน่อยครับนะส่วนเกมในบ้านของเชลซีครับนะก็เป็นเวลาถึงห้านัดแล้วครับที่พวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอครับเป็นการแพ้ไปถึงสี่เกมนะครับนะแล้วก็เสมอไปเกมหนึ่งด้วยกันครับส่วนด้านของฟอเรสต์นะครับนะต้องบอกว่าเกมเยือนของพวกเขาโคตรแย่เลยครับนะสิบนัดหลังสุดนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับนะแพ้ไปถึงเก้าครั้งครับแล้วก็เสมอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางเชลซีครับได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ด้วยครับบวกกับสถิติที่เคยพบกันนะครับนะห้าครั้งหลังสุดนะครับทางเชลซีครับนะก็ไม่เคยแพ้ให้ทางฟอเรสต์เลยครับนะอย่างดีที่สุดก็ได้แค่เสมอกันเท่านั้นนะครับที่เหลือนะครับนะสี่นัดหลังสุดก็สามารถชนะฟอเรสต์ได้ทั้งหมดนะครับดูแล้ววันนี้ครับนะผมคิดว่าทางเชลซีครับน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับนะเพราะนัดที่แล้วพวกเขาก็สามารถปลดล็อกได้แล้วครับนะหาชัยชนะเจอแล้วครับวันนี้ครับผมขอต่อไปทางด้านของเชลซีครับที่ราคาที่หนึ่งลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยครับนะก็บินมาที่เยอรมันครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับเตรียมเปิดสนามอาริแอนอารีนาครับต้อนรับการเยือนราชันสีน้ำเงินชาลเก้ศูนย์สี่ครับคู่นี้ครับก็จะทำการแข่งขันกันในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ครับนะคู่นี้เจอกันสิบครั้งหลังสุดนะครับทุกรายการนะครับนะเป็นทางด้านของบาเยิร์นนะครับที่จะเอาชนะได้ถึงสิบครั้งครับไม่เคยแพ้ให้ทางชาลเก้เลยนะนัดล่าสุดที่พบกันครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองครับนะย้อนกลับไปในปีที่แล้วครับเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบสามครับก็เป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับที่สามารถบุกไปชนะชาลเก้ได้ถึงถิ่นนะครับนะที่ สองศูนย์ นะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมนี้ครับก็ไล่จากเจ้าบ้านนะครับนะอย่างบาเยิร์นมิวนิกก่อนครับผลงานของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกรายการนะก็สามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งเสมอไปสองครั้งครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันครับห้าเกมหลังสุดนะครับนะก็มีเปิดบ้านเสมอกับทางออฟฟิศเฮาส์ครับนะที่ หนึ่งหนึ่ง ครับเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ หนึ่งหนึ่งแล้วก็บุกมาแพ้ให้กับไมนซ์ที่ สามหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ครับนะที่ สองศูนย์ ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขานะสามารถบุกไปชนะเบเมนได้ที่ สองหนึ่ง ครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้หกครั้งเสมอไปสามครั้งครับแล้วก็แพ้แค่เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดนะครับนัดที่เล่นในบ้านของตัวเองครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองนะที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ที่ สองศูนย์ นะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะห้านัดหลังสุดนะครับสามารถทำเงินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งนะนอกนั้นนะครับเสียเต็มไปสามครั้งด้วยกันเลยครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะของฝั่งทีมเยือนอย่างชาลเก้ครับผลงานของพวกเขาสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้ห้าครั้ง เสมอไปสองครั้งครับแล้วก็แพ้แค่เพียงสามเกมเท่านั้นนะครับห้านัดของทางชาลเก้ครับนะก็มีบุกมาแพ้ให้กับออฟเฟนฮาวสองศูนย์ครับเปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ที่ ห้าสอง แล้วก็บุกไปแพ้ไฟบวกที่ สี่ศูนย์ครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะเบเมนได้ที่ สองหนึ่งครับก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็สามารถบุกไปชนะไมนซ์ได้ถึงถิ่นนะครับที่ สามสอง นะครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับเสมอไปสี่นัดแล้วก็แพ้ไปสี่เกมด้วยกันครับนัดล่าสุดนะครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองนะที่สามารถบุกไปชนะไมนซ์ได้ครับที่ สามสอง นะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกการครับก็สามารถเก็บชัยได้สองครั้งเสมอไปสี่ครั้งครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่ครั้งด้วยกันนะครับนะเกมเยือนล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นเกมในลีกตัวเองนะครับก็สามารถบุกไปชนะไมนซ์ได้ถึงถิ่นครับที่ สามสอง นะครับส่วนทางด้านของการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมเยือนนะครับสิบครั้งหลังสุดนะครับสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันนะครับนะส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับนะแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดชนะไปสิบเก้าครับเสมอไปแปดแล้วก็แพ้แค่สี่เกมเท่านั้นครับได้มาถึงแปดสิบสามลูกครับเสียไปสามสิบสี่ลูกครับมีหกสิบห้าคะแนนนะครับส่วนทางด้านของชาลเก้ครับตอนนี้พวกเขาครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับนะแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดชนะไปเจ็ดเสมอไปหกแพ้ไปถึงสิบห้าเกมครับได้มาสามสิบเอ็ดเสียไปถึงห้าสิบเก้าประตูครับมีสามสิบคะแนนนะครับตอนนี้ทางชาลเก้ครับก็มีคะแนนนำนะครับนะในพื้นที่การตกชั้นครับอย่างโบคุมนะอยู่ที่สองคะแนนนะครับส่วนทางด้านบาเยิร์นครับนะก็อยู่อันดับที่หนึ่งครับก็มีคะแนนนำทางดอร์ทมุนด์นะครับเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้ทางโทมัสทูเคิลครับเฮดโค้ชของทีมนะครับนะก็จะไม่สามารถใช้งานอย่างนอยเออร์ได้ครับที่มีการบาดเจ็บครับแล้วก็อีกคนก็เป็นอย่างชูโปโมเต็งนะครับนะตัวหลักของทีมที่จะไม่สามารถใช้งานได้ครับส่วนด้านของชาลเก้ครับก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสี่คนครับตัวหลักๆนะครับนะก็เป็นอย่างมอริสเจนนะครับอีกคนก็เป็นอย่างลาฟแฟร์มานนะครับนะสองตัวหลักทีมที่จะไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับส่วนทางด้านของ line-up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะที่คาดว่าจะจัดมาในค่ำคืนนี้ครับทางบาเยิร์นมิวนิกครับเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับจะเป็นยานซัมเมอร์ครับกองหลังสี่ตัวนี้ครับนะทางแบ็กซ้ายครับจะเป็นอย่างเจาคันเชโลครับทางแบ็กขวาครับนะก็จะใช้อย่างมัสลาอุยครับส่วนเซนเตอร์แบ็กสองตัวนี้ครับนะเป็นอย่างเดลิกครับนะคู่กับปาวาวครับส่วนด้านแดนกลางสองตัวนี้ครับนะก็มีอย่างโกเลสกาครับคู่กับคิมมิกครับส่วนสามตัวรุกวันนี้ครับทางปีกซ้ายครับจะเป็นอย่างคูแมนนะครับทางปีกขวาจะเป็นอย่างกานาบี้ส่วนอีกตัวนึงครับนะเป็นอย่างหนุ่นน้อยมูเซลล่าครับนะคอยสร้างสรรค์เกมในค่ำคืนนี้ครับส่วนวันนี้ครับทางกองหน้าตัวเป้าครับนะจะใช้อย่างซาริโอมาเน่ครับนะคอยลาดตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านของชาลเก้ครับวันนี้คาดว่าพวกเขาครับน่าจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นอย่างโซโวโลครับกองหลังสี่ตัววันนี้ครับและทางแบ็คขวาครับนั่นก็เป็นอย่างบุนเนอร์ครับทางแบ็คซ้ายจะเป็นมัตติซานี่ครับคู่เซนแบ็กวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างคามินสกี้ครับคู่กับฟานเดนเบิร์กครับคู่กองกลางวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างเคล่าครับคู่กับอเล็กคาวครับนะส่วนสามตัวรุกวันนี้ครับนะนำทีมโดยอย่างคารามันครับก็มีอย่างซาลาซ่าอีกคนก็เป็นอย่างบิวเตอร์ครับส่วนกองหน้าเป้าวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างเทโลสครับคอยลาดข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนะราคาให้แคบก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดมาต่ออยู่ที่สองลูกครึ่งเลยครับนะอาจจะไหลขึ้นถึงสองลูกครึ่งควบสามนะครับทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่สี่ลูกครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกชนะครับอยู่ที่ หนึ่ง นึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เท่าครับส่วนราคาสองครับนะก็ให้ทีมเยือนอย่างชาลเก้ชนะครับอยู่ที่ สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดูจากราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับต้องบอกว่าทางบาเยิร์นมิวนิกครับมีโอกาสชนะครับนะสูงกว่าทางด้านชาลเก้ครับนะถึง สิบสาม เท่าด้วยกันครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยากของทางชาลเก้นะที่จะสามารถบุกมาชนะทางบาเยิร์นมิวนิกได้ครับวันนี้ครับนะทางบาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับแล้วก็มีสถิติในการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างดีนะครับนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาครับแพ้แค่เกมเดียวครับเสมอไปสามนอกนั้นชนะหมดนะครับนัดล่าสุดนะครับนะก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ที่ สองศูนย์ ด้วยครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับนะอย่างชาลเก้ครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับพวกเขามีผลงานที่ดีขึ้นมาครับนะเพราะสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดติดต่อกันแล้วครับแต่ว่าครับนะ head to head ที่เจอกันครับต้องบอกว่าทางบาเยิร์นมิวนิกครับค่อนข้างคมกว่าเยอะเลยครับเพราะเจอกันสิบครั้งหลังสุดนะทางบาเยิร์นมิวนิกครับแทบไม่แพ้ให้กับทางชาลเก้เลยครับแล้วก็เจอกันแต่นั้นนะครับมีประตูเยอะขึ้นตลอดนะครับดูแล้ววันนี้ครับเหมือนบอลแพ้ทางจริงๆนะเพราะทางบาเยิร์นมิวนิกครับไม่เคยแพ้ให้กับชาลเก้เลยครับทั้งสองทีมครับนะก็ต้องการแต้มเป็นอย่างสูงครับอย่างแย่ๆครับนะต้องมีหนึ่งแต้มกันแน่นอนครับเพราะทางชาลเก้ครับก็หนีในการตกชั้นนะครับเพราะตอนนี้เขานำในพื้นที่สีแดงเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นครับส่วนทางบาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขาต้องการคะแนนเป็นอย่างมากครับเพราะตอนนี้ครับพวกเขานำทางทีมอันดับสองอย่างดอร์ทมุนด์ครับเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับวันนี้ครับพวกเขาครับอย่างแย่สุดคือต้องเสมอครับนะถึงวันนี้ครับราคาจะออกมาแพงครับแต่ว่าถ้าดูจากผลงานครับนะสถิติพบกันครับก็ต้องบอกว่าครับนะทางบาเยิร์นมิวนิกครับคมกว่าทุกมุมทุกทางครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางชาลเก้ครับน่าจะรอดยากนะครับนะถ้าสองเม็ดแรกมาไวครับผมว่าเม็ดสามเม็ดสี่ตามมาแน่นอนครับวันนี้ครับขอต่อไปทางด้านของบาเยิร์นครับที่ราคา สองจุดห้า ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สี่กันครับนะก็ยังอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเตรียมเปิดสนามอาดูน่าปาร์คนะครับนะต้อนรับการมาเยือนสิงห์หนุ่มมิชินกัดบักครับคู่นี้ครับน่าจะทำการแข่งขันกันในช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่กันครับนะคู่นี้เจอกันสิบครั้งหลังสุดครับทางดอร์ทมุนด์เอาชนะได้เจ็ดครั้งทางกัดบักครับเอาชนะได้สามครั้งครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับนะเจอกันทีไรครับต้องมีทีมใดทีมหนึ่งชนะเลยครับนะนัดล่าสุดที่พบกันครับต้องย้อนกลับไปในปีที่แล้วครับในเดือนที่สิบเอ็ดนะในวันที่สิบสองครับก็เป็นทางด้านของกัดบักครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ถึง สี่สอง เลยครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างดอร์ทมุนด์นะครับผลงานของพวกเขาสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้สี่ครั้งเสมอไปสามครั้งครับแล้วก็แพ้ไปสามครั้งด้วยกันนะครับนะห้านัดหลังสุดนะครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินครับที่ สองหนึ่ง บุกไปเสมอกับสตุตการ์ดมาครับที่ สามสาม แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปที่ สี่ศูนย์ ครับแล้วก็บุกมาเสมอกับโบคุมครับนะที่ หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขานะที่สามารถเปิดบ้านครับถล่มวบวกไปถึง หกศูนย์ ด้วยกันนะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดครับนะก็สามารถเก็บชัยได้สิบนัดติดต่อกันครับต้องบอกว่าทางดอร์ทมุนด์ครับถ้าได้เล่นในบ้านครับค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยครับนะส่วนในการลงทุนนะครับเฉพาะเกมในบ้านของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดนะครับก็สามารถทำเงินได้ถึงเก้าครั้งครับแล้วก็เสียเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์ครับวันนี้ครับน่าลงทุนมากๆเลยครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างกัดบักครับผลงานของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้เพียงสองครั้งครับเสมอไปสี่แล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมด้วยกันครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับนะก็มีเปิดบ้านชนะบวก สอง ศูนย์ บุกมาเสมอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตที่ หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็เปิดบ้านแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินที่ หนึ่งศูนย์ ครับก็บุกไปแพ้ให้กับสตุตการ์ดอีกครับนะที่ สองหนึ่ง ครับก็นัดล่าสุดของพวกเขานะก็ปลดล็อกได้แล้วครับก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะโบคุมไว้ที่ สองศูนย์ นะครับก็เป็นเกมในลีกของตัวเองทั้งหมดนะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับในเฉพาะเกมเยือนของพวกเขาครับสิบครั้งหลังสุดถ้วยการครับทางกลัดบัคเก็บชัยได้เพียงหนึ่งครั้งครับเสมอไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมด้วยกันครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นโปรแกรมในลีกของตัวเองครับนะก็บุกไปแพ้ให้กับสตุตการ์ดมาครับที่ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะเกมเยือนนะครับสิบครั้งหลังสุดนะครับสามารถทำเงินได้เพียงสามครั้งครับแล้วก็เสียไปถึงเจ็ดครั้งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าครับนะเกมเยือนของทางกันบักครับไม่ค่อยดีครับนะนัดล่าสุดครับก็แพ้อีกครับนะดูแล้ววันนี้ครับมาเจอทางดอร์ทมุนด์ครับค่อนข้างเหนื่อยแน่นอนครับทางกันบักนะส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนครับตอนนี้ทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับที่สองนะครับนะแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดชนะไปยี่สิบครับเสมอไปสี่ก็แพ้ไปเจ็ดเกมครับได้มาเจ็ดสิบสามเสียไปสี่สิบครับมีอยู่หกสิบสี่คะแนนนะครับตอนนี้ครับนะทางดอร์ทมุนด์ครับก็ตามหลังจ่าฝูงเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านของมิชินกันบักครับพวกเขาก็อยู่กลางๆตารางนะครับนะอยู่อันดับที่สิบครับแข่งไปสามสิบเอ็ดชนะไปสิบครับเสมอไปเก้าแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสองเกมครับได้มาสี่สิบหกประตูครับเสียไปถึงสี่สิบแปดประตูมีสามสิบเก้าคะแนนนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับวันนี้ทางดอร์ทมุนด์ครับก็มีรายงานตัวบาดเจ็บเข้ามาหนึ่งคนครับเป็นอย่างกิตเทนนะครับนะที่จะไม่สามารถใช้งานได้ครับแล้วก็มีตัวเช็คฟิตสองตัวครับนะอย่างมาเตโรเลครับกับโทมัสมูริเยครับนะต้องเช็คฟิตอีกทีครับว่าจะสามารถลงมาช่วยทีมได้หรือเปล่าครับส่วนทางด้านของกัดบักครับวันนี้ก็มีตัวเช็คฟิตหนึ่งตัวครับอย่างมาคัสทูรามครับนะกองหน้าตัวเก่งของทีมครับส่วนอีกคนครับนะเป็นอาราเซนนะครับนะที่โดนโทษใบแดงไปครับก็จะไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นในค่ำคืนนี้ครับทางดอร์ทมุนด์ครับคาดว่าจะมาในแผนเก่งของพวกเขาครับคือแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นโคเบลครับกองหลังสี่ตัวนี้ครับทางแบ็กซ้ายครับน่าจะเป็นอย่างราฟาเอลเกเรโรครับทางแบ็คขวาครับน่าจะเป็นอย่างไลสันครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับน่าเป็นอย่างแมตต์ฮุมเมลครับคู่กับซูเล่ครับนะแล้วก็กองกลางหนึ่งตัวครับเป็นทางด้านของเอมิลี่ชานะครับนาส่วนสี่ในแผงรุกครับทางปีกซ้ายครับน่าจะเป็นอย่างอะเคเดมี่ครับทางปีกขวาจะเป็นมาเลนนะครับกลางตัวรุกสองตัวครับน่าจะเป็นอย่างจูเลียนบันนะครับคู่กับจูคเบลลิงแฮมครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนะวันนี้จะใช้อย่างฮอยเลอร์ครับนะกองหน้าตัวเก่งของทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนทางด้านของทีมเยือนครับวันนี้คาดว่าทางกัดบักครับพวกเขาจะมาในระบบ สี่ห้าหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นอย่างออมลินครับกองหลังสี่ตัววันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับจะเป็นอย่างสเตฟานไลเนอร์ครับคู่เซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างอิทาคุระครับนะคู่กับเอลเวดี้ครับส่วนทางแบ็กซ้ายครับน่าจะเป็นอย่างเบนเนซายครับส่วนทางด้านแดนกลางห้าตัววันนี้ครับทางปีกขวาครับน่าจะเป็นอย่างสตินเดลครับทางปีกซ้ายจะเป็นอย่างออฟบันนะครับนะส่วนสามตัวรุกวันนี้ครับจะมีอย่างน้อยเฮาส์ครับมีโคเน่อีกคนก็เป็นอย่างไวเกิลนะครับนะและด้านตัวเป้าวันนี้ครับน่าจะเป็นอย่างนาธานโอมูมูครับคอยล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรทราคาวันนี้ครับเป็นทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ลูกครึ่งครบสองนะครับหรืออาจจะไหลถึงสองลูกด้วยกันเลยครับนะส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดที่สามลูกครึ่งครบสี่นะครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้ดอร์ทมุนด์ชนะครับนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ เท่าครับส่วนทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ แปดจุด สามสี่ เท่าครับนะก็ต้องบอกว่าครับนะราคาหนึ่งคูณสองออกมาแบบนี้ครับโอกาสที่ทางดอร์ทมุนด์ครับจะชนะนะครับทางด้านของกัดบักครับสูงถึงเจ็ดเท่าด้วยกันนะครับนะวันนี้ครับนะทางดอร์ทมุนด์ครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์ครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับนะในบ้านของพวกเขาครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีมากเลยครับนะสิบนัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่เคยแพ้ใครเลยครับนะนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มบวกไปถึง หกศูนย์ นะครับส่วนทางด้านของกัดบักครับนะต้องบอกว่าเกมเยือนของพวกเขาไม่ค่อยดีครับหกนัดหลังสุดของพวกเขาครับนะยังหาชัยชนะไม่เจอครับแพ้ไปถึงสี่เกมแล้วก็เสมอไปสองเกมด้วยกันครับส่วนนัดล่าสุดของพวกเขาครับก็บุกไปแพ้ให้สตุตการ์ดอีก สองหนึ่งนะครับผมดูว่ากำลังใจของทางกัดบักครับค่อนข้าง drop ลงไปเยอะเลยนะบวกกับตัวผู้เล่นวันนี้ครับหน้าตัวสำคัญก็โดนโทษใบแดงไปหนึ่งคนครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเก่งอย่างมาคัสทูรามก็มีการเจ็บอีกครับเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับผมดูว่าทางดอร์ทมุนด์ครับค่อนข้างพร้อมกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างกัดบักครับบวกกับ head to head ที่เจอกันครับว่าทั้งคู่ครับนะไม่เคยเสมอกันด้วยครับต้องมีทีมใดทีมหนึ่งครับนะที่จะชนะครับดูแล้ววันนี้ครับทางดอร์ทมุนด์ครับต้องเน้นเป็นพิเศษครับเพราะได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะเพราะตอนนี้ครับพวกเขาก็จี้คะแนนนะครับตามตูดอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับเหลือแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าทางดอร์ทมุนด์ครับชนะแน่นอนครับวันนี้ครับนะผมขอให้ต่อครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่ราคาลูกครึ่งกับสองครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะสี่คู่ครับที่ทางกุนซือแมวนะครับเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับนะสำหรับใครครับที่อยากได้ตัว วี พี ครับหรือชอบเล่นบอลสดนะครับก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับทางกุนซือแมวครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายครับก่อนจากกันไปครับนะทางกุนซือแมวก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ